ในขณะนี้ ขบวน เชิญผ้ากฐิน ของคณะเจ้าภาพ นำโดยสถาบันพลังจิตกายภาพสาขาที่ ยี่สิบเจ็ด พร้อมกับท่านเจ้าภาพท่านสาธุชนผู้มีบุญ ทุกประทานสายบุญ ทุกคณะก็ได้มารวมตัวกันได้ เชิญผ้ากฐินพร้อมทั้งบริวาร ขึ้นมายัง ภายในศาลาหอสวดมนต์ซึ่งจัด เตรียมไว้สำหรับประกอบพิธี เมื่อได้เชิญผ้าและบริวารอัฐบริวารบริขาร บริวารกฐินต่างๆขึ้นมาแล้วก็ให้จัดแจงไว้บริเวณ บริเวณโต๊ะนะครับรับรอง แล้วก็จากนั้นก็เรียนเชิญทุกท่านได้เข้านั่งประจำที่นะครับ ได้เข้านั่งประจำที่ต้นเงินต้นกัปปิยภัณฑ์ต่างๆถ้ามันล้นก็มาด้านข้างได้ครับตรงนี้ได้เลยต้นเงินต้นเงินเอาไว้ด้านข้างนะสองข้าง นะครับต้นเงินไม่ต้องวางสูงก็ได้วางพื้นก็ได้นะครับ สองข้างสองข้าง ไม่ต้องไปบังด้านหน้านะครับขอขอขอเว้นตรงด้านหน้าเอาไว้เอาเว้นข้างสองข้างครับ ด้านซ้ายด้านขวา โอเค เว้นช่องกลางไว้จะได้ไม่ได้บังพระ